สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับ ใครที่ตามหารถยนต์ 7 ที่นั่ง PPV สุดคุ้มคุณภาพ Chevrolet Trailblazer 2.8 ltz ขับ 4 ครับ ปี 2013 เครื่องยนต์ดีเซล ประวัติมือเดียวป้ายแดงครับ มาพร้อมกับชุดสเกิร์ตแต่งรอบคันสวยๆเลย คันนี้เป็นสีเทานะครับ ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานยางเต็มๆนะครับผม ประวัติดีมากๆนะครับ หน้าท้ายเดิมๆไม่มีประวัติการชนหนักแต่อย่างใด เปิดในราคาเงินสดเพียง 339,000 บาทเพื่อนๆ ไม่บวก VAT ไม่มีค่าโอนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เบาะภายในกริบเลยนะครับ ระบบขับ 4 ปรับเป็นขับ 2 สบายๆ เรียบง่ายนะฮะสไตล์ Chevrolet Trailblazer นะครับ น่าสนใจเลยเดียวกับราคานี้ไม่มีอีกแล้ว ไปเช็คไปค้นในตลาดออนไลน์ได้เลยครับ คันนี้สุดคุ้มค่านะครับ วิ่งมาแสนต้นๆนะเพื่อนๆนะครับ รถจอดอยู่เรียบทางด่วนรามอินทราใครสนใจออกง่ายๆ จองเพียง 3,000 บาทผ่านร้านเท่านั้นเอง ได้คิวแรกในการรับรถครับ ส่วนจัดไฟแนนซ์ตามเครดิตลูกค้าเลยนะครับ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ออกรถ0บาทนะครับ ใครสนใจง่ายๆที่นี่เลยนะครับ แต่เพียงแค่อย่าช้านะครับ ช้าแล้วก็ติดจองแน่เลยนะครับ ใครสนใจขอคนพร้อมครับ 088 584 5375 ครับ